เกิดหมอกควันสีขาวเข้ามาปกคลุมทั่วท้องฟ้าพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน เบื้องต้นคาดว่าเป็นหมอกควันจากประเทศอินโดนีเซีย โดยทุกปีในช่วงนี้อำเภอเบตงก็จะได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน โดยสังเกตเห็นได้ชัดบริเวณภูเขาที่ถูกหมอกควันพัดปกคลุมและมีอาการแสบตาขณะที่ออกจากบ้าน โดยหมอกควันที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชนที่มีโรคทางเดินหายใจหายใจไม่สะดวก รวมทั้งมีอาการแสบตาประชาชนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจจึงต้องควรระมัดระวังโดยสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน ขณะที่ทัศนวิสัยในการสัญจรนั้นยังคงสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติ แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามสถานการณ์หมอกควันในภาคใต้อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมตัวรับมือ เจษฎาสิริโยไทย รายงาน ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เข้าไปเก็บฟืนว่าพบกรงเหล็กดักสัตว์จำนวน2กรงในป่าดงคูป่าสาธารณะข้างวัดภูพระโกนาหมู่ที่ 12 ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โดยบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นป่ารกมีต้นยางนาและต้นไม้ชนิดอื่นขึ้นอยู่หนาทึบบริเวณใกล้เคียงเป็นที่ตั้งของโบราณสถานคูพระโกนาและเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงลิงป่าจำนวนมากลึกเข้าไปพบกรงเหล็ก2กรงในกรงพบกล้วยไข่ใช้ล่อลิงวางเอาไว้นอกจากนั้นยังพบเต็นท์นอนที่กางเอาไว้ห่างจากกรงประมาณ 10 เมตรโดยมีกิ่งไม้ปกคลุมเพื่ออำพรางเอาไว้ ชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าขายอาหารให้กับลิงบอกว่าระยะหลังมานี้พบว่าจำนวนลิงลดลงเป็นอย่างมากโดยไม่ทราบสาเหตุแต่ก่อนหน้านั้นจะขายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเอาให้กับลิงได้ถึงวันละ 1,000 บาทแต่ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ 300-400 บาทเท่านั้นขณะที่นักท่องเที่ยวบางคนบอกว่าเท่าที่สังเกตเห็นจำนวนลิงลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดอันนี้จากการสำรวจของชุมชนพบว่าเมื่อ 2 ปีก่อนมีการสุ่มนับจำนวนประชากรลิงมีอยู่ประมาณ 1,300 ตัวจนถึง 1,500 ตัว แต่ปีนี้เท่าที่สังเกตจำนวนลิงจะเหลืออยู่ประมาณ 300-500 ตัวเท่านั้นคาดว่าช่วงที่ผ่านมาถูกโจรใจบาปมาดักลิงเข้ากรงเพื่อนำไปจำหน่าย สุเทพลอยแก้วรายงาน นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเปิดโครงการอบรมพระบริวารภิกษุค่ายประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปเฉลิมพระเกียรติพระอริยวงศาสัตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกฉลองพระชนมายุ 8 รอบจัดขึ้นที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทั้งนี้เนื่องด้วยภาวะเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนรวมถึงกลุ่มพระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ซึ่งพบว่ามีพระภิกษุสามเณรที่สุขภาพดีร้อยละ 52 มีภาวะเสี่ยงร้อยละ 19 และอาพาธร้อยละ 8.5 ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุไม่มีผู้ดูแลและเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อไม่เรื้อรังโดยปัจจัยที่ทำให้อาพาธคือไขมันและน้ำตาลในเลือดสูงดัชนีมวลกายเกินมาตรฐานและการสูบบุหรี่ ส่วนโรคที่พบมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่โรคมะเร็งปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตวายเรื้อรัง นอกจากนี้พบว่าพระภิกษุอาพาธด้วยโรคกระเพาะอาหารปวดหลังปวดเอวไขมันในเส้นเลือดและข้อเสื่อมโรคเรื้อรังเหล่านี้มีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและประสิทธิภาพในการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา สมบัติแนนใหม่รัชนนท์ใหม่รายงาน วันนี้ที่วัดศิลานิมิตรหรือวัดกองหินหมู่ที่ 6 ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลตำบลท่าข้ามร่วมกับอำเภอฮอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานสุดอลังการตระการตาสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองประจำปี 2566 ในช่วงเช้าพระครูประยุทธ์ขันติกุลรองเจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าวัดวัดศิลานิมิตรบ้านกองหินเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีขอขมาต้นโพและสืบชะตาหมู่บ้าน ส่วนในช่วงบ่ายนายจักรินทร์สิริธรภูมิในอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนายไพศาลพุทธเหมาะนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำชาวบ้านร่วมจัดขบวนแห่เหล็กไม้ค้ำโพบริเวณด้านหน้าโรงเรียนวังลุงเพื่อแห่ขบวนไปยังลานด้านหน้าวัดศิลานิมิตรซึ่งปีนี้ได้เปลี่ยนแนวคิดจากไม้ค้ำโพให้กลายเป็นการใช้เหล็กที่ดัดตกแต่งเพ้นลายอย่างสวยงามแปลกตาเพื่อนำมาร่วมแห่ขบวนไม้ค้ำโพแทนรูปแบบเดิมซึ่งนอกจากเหล็กจะมีความคงทนแข็งแรงแล้วหลังจากการค้ำโพสามารถนำไปใช้พัฒนาในการก่อสร้างซ่อมแซมสิ่งต่างๆภายในวัดได้ภายในกิจกรรมมีพิธีทางด้านศาสนาการส่งน้ำพระพุทธรูปรดน้ำดำหัวพระเถรานุระ7ตำบลและมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุส่วนในช่วงเย็นมีกิจกรรมการแข่งลาบควายของชาวบ้านกองดินบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน นายไพศาลพุทธเหมาะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าข้ามกล่าวว่าปีนี้เป็นปีแรกของอำเภอฮอดที่จัดขบวนเหล็กค้ำโพเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์โดยจะมีการจัดงานแห่เหล็กค้ำโพของอำเภอฮอดทุกปีและเวียนแห่ปีละ1วัดในพื้นที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ แทนตอมสังรายงาน ชาวบ้านบางอินอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดกว่า 300 คนเข้าร่วมงานสืบสานประเพณีปล่อยเรือลอยทุกข์ส่งท้ายเทศกาลปีใหม่ไทย โดยชาวบ้านหมู่ที่ 6 บ้านบางอินและบ้านเจ๊กลักตำบลคลองใหญ่ร่วมใจกันหิ้วปิ่นโตมาทำบุญตักบาตรและร่วมพิธีปล่อยเรือลอยทุกข์ทั้งนี้เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หายไปจากหมู่บ้านอีกทั้งยังสืบสานประเพณีโบราณและร่วมทอดผ้าป่าสมทบทุนก่อสร้างซุ้มประตูวัดอรุณราชพัฒนา โดยมีนายบุญส่งสังทองรองนายกอบต.คลองใหญ่เป็นประธานในพิธีภายในกิจกรรมมีพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน โดยพระฎีกากริ่งนาโคเจ้าอาวาสวัดอรุณราชพัฒนาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นร่วมกันนำอาหารข้าวหวานน้ำดื่มดอกไม้ธูปเทียนและเศษเงินใส่ลงในเรือไม้ขนาดเล็กที่ช่วยกันสร้างขึ้นภายในหมู่บ้านก่อนให้พระสงฆ์รดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับผู้มาร่วมพิธีก่อนที่จะนำเรือลงไปลอยในแม่น้ำลำคลองล่องลอยไปในทะเลโดยงานประเพณีดังกล่าวจัดกันขึ้นทุกปี วิเชียร ม่วงศรีรายงาน